สวัสดีนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ย เราได้มาเล่นนะคะ แล้วก็ มีคน โอ้ย นี่มันเซิร์ฟเดิมเลยนี่ เซิร์ฟเดิมทุกคน นี่เซิร์ฟเดิม มันมีคนแบบน่าจะหลังไหนก็ไม่รู้นะทุกคน ซึ่งเขาได้แบ่งนี่มาให้ มาดูกันว่าได้กี่ผล มาดูกัน ไป ชึบ มาดูกันว่าได้กี่ผลนี่ 18.2 จุดก็คือ mango กับ นี่ ลูกใหญ่ เท่าไหร่เนี่ย หนักเท่าไหร่ 17.48 อันนี้ 16.18 ดูดิ แพงเลย เขาให้มาเนี่ย เฮ้ย มีอีกเหรอ โอ้ ให้มาเยอะจัด ต้องขายแล้ว เอ้ย เราจะขายแค่อันไหนดี แป๊บนึงนะทุกคน นี่สายรุ้งทุกคน นี่สายรุ้ง เดี๋ยวหนูขายนี่ดีกว่า แล้วก็ อันนี้ แล้วก็กับ mango อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรา แล้วก็อันนี้ แป๊บนึงนะคน เราจะเอาอันนี้กับไอ้ 16 อันเนี้ย เอาไปให้สองคนนั้น เออ มา เราไม่ขายก่อน เนี่ยทุกคน ไอ้สายรุ้ง เอาไปเลย
มันจะเล่น จะเล่น
แม่ทุกคน นี่อะไรเนี่ย สายรุ้ง เออ อันนี้เราไม่ขาย เอ้ย นี่ สับปะรดใช่ไหมวะสับปะรด แจกให้ไหนดี เราจะไปหาผู้โชคดีกันไป โอ้คนนี้ใหญ่มาก ให้ด้วย นี่ให้คนนี้ดีกว่าอุ้ยผลผลิตเขาเยอะมาก เอาไหมครับ เอาไม่เอาเฮ้ยช่างมันละ
ให้เขาส่งของ ไม่เคยเขาส่งของที่หน้าบ้าน ฮะ ไม่รู้
ไหนอะ นอนนี้เขา restock แล้ว อ๋อ โอเค ค่อยก่อนค่อยไปเอา วันนี้เขาปลูกแล้วบ้างเดี๋ยวเราไปดูคนนี้กัน วันนี้เขาปลูกอะไร โอ้ นี่เป็นเครื่องอะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้นี่เขาปลูกอะไรเนี่ยเยอะแยะมาก โอ้อุ้ยนี่มีอะไรด้วยอ่ะองุ่น อุ้ยรกมากรกอุ้ย โอ้ยออกมาจากสวนนั่นนะ นี่เขามาทำอะไรที่สวนเราอ่ะ อ๋อไม่ใช่นี่สวนเขาเขาปลูกสตรอเบอรี่ด้วยอ่ะ เอาไหม กิบเอาเยี่ย ขอรับป่ะ ให้ปุ๊บชอบแบบขอเป็นเพื่อนตลอดเลยว่ะ เวลาแบบหนูให้ของเขาใช่ไหมแล้วเขาชอบขอเป็นเพื่อนตลอดเลยไม่รู้ทำไมนะ แบบเนี้ย เฮ้ยทุกคนดูดิเนี่ยนี่เป็นผลที่แบบหนูแบบอันนี้มา หนูแบบไปซื้อแล้วก็มาสร้างทั้งหมด 2,500 วน อุ้ย
น้อง ผมด้วย นี่ไง
โหเยอะว่ะดูสวนคนนี้กันทุกคน โหทุกคนสตรอเบอรี่เต็มเลย นี่บลูเบอรี่มีโอ้ย มีนี่ด้วยเหรอ อุ้ยบลูเบอรี่เหรออันนี้มันกำลังงอกเฮ้ยเขาปลูกนี่ด้วยเหรอ
น้องซื้อมาเอง
มีทองด้วยว่ะมีทองด้วย ดอกกุหลาบ มีแต่ต้นโตๆทุกคน
นี่ของ
ตรงนี้เห็นเป็นไม้ไผ่เหี้ยอุ้ยไม่ยาวจังอะ ไข่สับปะรด
เข้าเข้าเดดี้เข้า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  เข้า เข้า เข้าแล้ว นี่ค่ะมาเลยสี่ขวบ
เมื่อไหร่มันจะงอกก็ไม่รู้นะคุณ นี่ถ้าได้บัวรดน้ำมันนะ
ที่มันมีแพะกับ
ไม่ใช่เหรอ
ขอโทรหาแม่หน่อย พี่เฟิร์นขอโทรหาแม่
ลองมาดูดิเอียง50,000
พี่เฟิร์นขอโทรหาแม่หน่อย
นี่ก็ 100,000 อุ้ยคนนี้แสดงว่ารวยนะเนี่ย
น้อยจะตื่นไม่ขอโทรหาแม่
เฮ้ยคนทำไมมันโตขนาดนี้อ่ะ อุ้ย โตขนาดนี้เลย อุ้ย โตมากเลย ดูชัดเลยดู เด็ดกัน อะไรอ่ะอุ้ยโอ้ยนี่เปล่าอุ้ย อุ้ยเก็บไว้เก็บไว้ ไม่เห็นแบบมันโตขนาดนี้เลย มันเริ่มงอกแล้วเนี่ย ดูมันโตดิ อุ้ย โคตรดีอ่ะ ใหญ่กว่าหน้าอีก เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะอุ้ย การเจริญเติบโตด้วย ใครอ่ะ เป็นเล็ก เป็นเล็กซี่มาก มันเล็กซี่คืออะไรวะ อะไรวะ ไม่เข้าใจเล็กซี่อะไร รีแล้ว restock ผลผลิต ทุกคนให้โหวตมานะทุกคนว่าไอ้ลูกเนี้ย จะแจกให้ใคร หรือว่าจะให้คุณอเวหรือจะให้คุณเวสป้า หรือว่าจะให้เราไปขาย กด1ถ้าให้อเวกด2ถ้าให้เวสป้ากด3ให้หนูเอาไปขาย ให้เลือกแล้วทุกคน เอาไปขายคือหนูได้ตังค์เลย คอมเมนต์มาเลยทุกคน กดเลย กดเลย นี่ใครโหวตเยอะสุดใช่ไหม ถ้าเลขไหนโหวตเยอะที่สุดอะ นั่นจะได้เลย ส่วนลูกนี้เดี๋ยวเอาไปให้ อันนี้เดี๋ยวเอาไปให้ คุณอวี อันนี้ก็ให้คุณเวสป้า แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวให้คุณอวี ใหญ่มาก อันนี้เดี๋ยวให้คุณอวีเหมือนกัน ให้เขาเลือกเอาว่าจะเอาแบบไหน ให้เขาเลือก แต่เนี้ยให้ทุกคนคอมเมนต์มาเลย เพราะลูกมันใหญ่ด้วยอยู่ดีก็ได้ลูกใหญ่มาเลย ไหนคน นี่สตรอเบอรี่เล็ก อุ้ย เฮ้ยมันเริ่มโตแล้วว่ะ มันเริ่มมันเนี่ยเป็นมันงอกมาแล้ว ทุกคนรอดูเลยนะต้น 2,500 ของหนู 2,500 เนี่ยมันจะโตตอนไหนแล้วมันจะเป็นยังไงไปดูกัน งั้นหนูคิดว่าเราจะไปดูสวนคนอื่นดีกว่า สวนบ้านนั้นยังไม่ได้ดูเลยลองไปดูสักหน่อยไป โอเคนะทุกคนนะก็ได้มาถึงสวนบ้านของคนนี้แล้วนะทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ขอเข้าไปดูหน่อยนะครับ นี่อะไรอ่ะเฮ้ยมีนี่ด้วยเหรอเฮ้ยมีหิมะติดมาด้วยวะอันนี้ก็มีน้ำติด เฮ้ยผลผลิตเขาดีว่ะ วุ้ย น้ำเลยเต็มหมดเลยวุ้ย โอ้ หิมะก็ติดว่ะ มีเสียงเลย แล้วผลผลิตเขาดีว่ะลองเข้าไปดูกัน มีน้ำเปียกชุ่มวุ้ย วุ้ย วุ้ยผลแบบสวนเขาแบบเยอะจัดต้นไผ่ก็แบบ ไปดูของเราแบบเนี้ย เฮ้ยมันเก็บได้แล้วเหรอ นี่ป่ะ ขายได้ไหมเนี่ยนี่มันแตงโมนี่ แตงโมแต่ว่ามันไม่งอกใหม่ต้องแบบเก็บไปซื้อเอง โอ้ได้มันเป็นผลเลย
คิดถึงแม่
คิดถึงแม่ เอาไปขายดู นี่จะได้เท่าไหร่ เงินฉ่ำๆ เราลองซื้อแล้วปลูกอะไรดี นี่ก็หมดเว้ยนี่ยังไม่หมดเนี่ยทุกคนแตงโมเนี่ย watermelon อุ้ยมันหมดจัง ซื้อไม่ไหวละ ทำไมมันหมดจังอะหมดเยอะจัด เมื่อไหร่เขาจะ restock เนี่ย อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย